คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น การเดินทางไปในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย ผมเชื่อว่าหลายๆ คนคงจะเลือกใช้ GPS ในการนำทาง เพื่อให้สามารถเดินทางไปยังจุดหมายได้อย่างถูกต้อง แต่เราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับ ว่าระหว่างเส้นทางที่ GPS มันนำทางไป มันจะมีอะไรที่รอเราอยู่บ้าง และเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์หลอนๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดเพชรบูรณ์ ตอนที่กลุ่มของเจ้าของเรื่องได้ใช้ GPS นำทางไปยังวัดที่จัดงานศพของรุ่นพี่ที่รู้จักกัน และ GPS เจ้ากรรมนี่แหละครับ ที่นำพาให้พวกเขาต้องไปพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆระหว่างทาง กับเรื่องที่มีชื่อว่า เส้นทางที่เร็วกว่า ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน กดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของคุณกุ๊ก ซึ่งเธอได้ส่งเรื่องนี้เข้ามาทางอีเมลเล่าไปหลอนไป ผมจึงขออนุญาตหยิบยกออกมานำเสนอให้ทุกท่าน ได้เสพความหลอนไปพร้อมๆกันนะครับ โดยประสบการณ์ดังกล่าวที่คุณกุ๊กส่งเข้ามาเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่เธอกับกลุ่มเพื่อน ได้มีโอกาสไปประสบพบเจอมาด้วยตนเอง และที่สำคัญคือผมต้องขอให้ชาวเล่าไปหลอนไปทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2562 ในช่วงนั้นคุณกุ๊กและเพื่อนๆในมหาวิทยาลัยเพิ่งเรียนจบกันมาได้ประมาณ 2 ปี ซึ่งช่วงนั้นช่องแชทกลุ่มของเพื่อนที่เคยเต็มไปด้วยบทสนทนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนและกิจกรรมในรั้วมหาวิทยาลัย ก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นการพูดคุยถึงเรื่องอนาคต ที่กลายมาเป็นหัวข้อหลักๆที่พวกเขาหยิบยกมาพูดคุยกัน ดังนั้นการพบเจอเพื่อนฝูงเหมือนกับวันวาน มันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกับในอดีต เพราะต่างคนต่างก็ยุ่งกับการทำงานและช่วงชีวิตหลังเรียนจบ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ในกลุ่มแชทก็มีเพื่อนที่ชื่อว่าคุณเคน ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งของคุณกุ๊ก เขาได้พิมพ์ข้อความเข้ามาแจ้งทุกคนว่าพวกมึง พี่นัทเขาเสียแล้วนะ และแม้ว่าข้อความดังกล่าวจะเป็นข้อความสั้นๆ แต่มันก็ส่งผลให้กลุ่มแชทเงียบกริบไปชั่วขณะ ก่อนที่จะเริ่มมีข้อความจากเพื่อนคนอื่นๆ ที่ยิงคำถามกลับมาด้วยความตกใจ แล้วก็แสดงความเสียใจกับสิ่งที่ได้อ่าน ยกเว้นก็แต่คุณกุ๊กที่ทราบเรื่องนี้มาก่อนแล้วจากเพื่อนอีกคนหนึ่งที่รู้จักพี่นัทซึ่งเป็นแฟนของเคนโดยคุณกุ๊กอธิบายว่าพี่นัทกับคุณเคนจะเป็นคู่รัก LGBTQ และพี่นัทก็เสียชีวิตไปอย่างกระทันหัน โรคที่ทำให้พี่นัทจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ จากที่คุณกุ๊กทราบมาคร่าวๆเขาจะเรียกกันง่ายๆว่าโรคขี้แมวขึ้นสมองซึ่งมันก็เป็นอาการติดเชื้อมาจากปรสิตหรือโปรโตซัวที่พบได้ง่ายมากที่สุดในอุจจาระของแมวรวมไปถึงเนื้อสัตว์ที่ไม่ผ่านการปรุงสุกซึ่งข่าวของพี่นัทมันก็ทำให้เธอสะเทือนใจอยู่ไม่น้อยเพราะตัวของเธอเองก็เป็นคนรักแมวเหมือนกับพี่นัท หลังจากที่เคนเข้ามาแจ้งข่าวเศร้าในกลุ่มเพื่อนๆทุกคนก็เริ่มปรึกษากัน เรื่องการวางแผนในการเดินทางไปร่วมงานศพพี่นัท ที่จะจัดขึ้นในวัดแห่งหนึ่งในต่างอำเภอของจังหวัดเพชรบูรณ์โดยคุณเคนได้แจ้งไว้ก่อนแล้วว่าเขาจะเดินทางไปที่วัดพร้อมกับครอบครัวของพี่นัทส่วนเพื่อนที่เหลือซึ่งกระจัดกระจายกันอยู่ตามต่างจังหวัด ต่างก็ช่วยกันวางแผนอย่างกระตือรือร้นเพื่อที่จะได้ไปร่วมแสดงความเสียใจโดยไม่ขาดใครเพราะพวกเขารู้ดีว่านี่คือโอกาสสำคัญที่จะได้อยู่เคียงข้างคุณเคนในช่วงเวลาที่เขาต้องการกำลังใจมากที่สุด หลังจากวันนั้น2 วันซึ่งตรงกับวันที่3หลังจากที่พี่นัทจากไปเพื่อนในกลุ่มก็เริ่มทยอยกันเดินทางไปร่วมงานศพ โดยหนึ่งในนั้นก็จะมีคุณแฟ้มหนึ่งในเพื่อนของคุณกุ๊กที่อาสาขับรถข้ามจังหวัดเพื่อพาทุกคนไปด้วยกันโดยเขาวางแผนรับเพื่อนๆตามจุดต่างๆและสมาชิกร่วมทางก็จะประกอบไปด้วยคุณไทม์คุณแชมป์และสุดท้ายก็คือคุณกุ๊ก ก่อนที่ทั้งหมดจะมุ่งหน้าไปยังวัดที่จัดงานศพของพี่นัทขึ้นในต่างอำเภอโดยพวกเขาตกลงกันว่าหลังจากเสร็จงานคุณเคนจะขอติดรถกลับเข้ามาในตัวเมืองพร้อมกับพวกเขาด้วย โดยความที่ในวันเดินทางคุณแฟ้มดันติดธุระเรื่องงานเร่งด่วนกว่าจะเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเดินทางไปรับเพื่อนๆครบก็ปาเข้าไปในช่วงเย็นของวันเสียแล้วและพอรับสมาชิกทุกคนขึ้นรถเสร็จคุณแฟมก็เริ่มขับรถมุ่งหน้าไปยังวัดตามเส้นทางที่กำหนดไว้ใน GPS ระหว่างทางซึ่งเป็นช่วงที่ฟ้าค่อยๆมืดลงแฟมก็เสนอขึ้นมาว่าหากใช้เส้นทางตามที่ปักหมุดเอาไว้น้ำมันที่เหลืออาจจะไม่เพียงพอจนถึงปั๊มถัดไป ทางคุณกุ๊กซึ่งนั่งอยู่ข้างคนขับจึงรีบช่วยแฟ้มดูเส้นทางผ่านแอปพลิเคชันในมือถือแล้วก็พบว่าใกล้กับเส้นทางหลักสีฟ้าที่กำลังใช้อยู่มันมีถนนอีกเส้นที่ปรากฏเป็นเส้นสีเทาและมันก็ตัดตรงเข้าไปยังจุดหมายได้เช่นกันแถมมันยังแจ้งอีกว่าเป็นเส้นทางที่ใช้เวลาน้อยกว่า ทางคุณกุ๊กที่เห็นอย่างนั้นจึงลองปักหมุดแล้วปรึกษากับเพื่อนๆว่าถนนเส้นนี้น่าจะเป็นทางลัดที่ช่วยประหยัดน้ำมันแล้วไปถึงวัดได้เร็วยิ่งขึ้น เมื่อเห็นดังนั้นทั้งไทม์และแชมป์ที่นั่งอยู่เบาะหลังก็เห็นด้วยกับข้อเสนอของคุณกุ๊กนะครับ ทุกคนจึงลงความเห็นกันว่าการใช้เส้นทางนี้ดูจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงเรื่องน้ำมันหมดกลางทางและเพื่อให้เดินทางไปถึงวัดได้ทันเวลาร่วมพิธี เอาไงเอากันวะเสียงของคุณแชมป์พูดขึ้นมาด้วยความมั่นใจก่อนที่จะหักพวงมาลัยพารถเลี้ยวเข้าสู่เส้นทางใหม่ที่คุณกุ๊กเป็นคนเสนอแล้วทิ้งเส้นทางหลักที่ดูปลอดภัยเอาไว้เบื้องหลังในช่วงเวลาที่แสงของวันเริ่มจะจางลงและกลายเป็นช่วงโพล้เพล้ซึ่งช่วงเวลานี้นักขับจะรู้กันดีนะครับว่าเป็นเวลาที่ยากลำบากมากๆในการขับขี่เพราะพวกเขาจะต้องใช้สายตาเพ่งมองให้ชัดและปรับตัวเข้ากับแสงที่กำลังจะเปลี่ยนไป ทางคุณแฟมที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยก็พยายามควบคุมรถให้มั่นคงที่สุด ขณะเดียวกันคุณกุ๊กและเพื่อนๆที่เหลือภายในรถก็พยายามพูดคุยกันเพื่อสยบความเปลี่ยวของสองข้างทางที่เห็น เส้นทางเริ่มนำพาพวกเขาเข้าสู่พื้นที่หุบเขาในตัวอำเภอ ถนนที่เคยกว้างขวางเริ่มแคบลงเรื่อยๆแม้พื้นถนนจะยังเป็นซีเมนต์แต่สภาพรอบด้านกลับเริ่มให้ความรู้สึกแปลกออกไปมีเพียงต้นไม้ใหญ่และความเงียบที่รายล้อมบรรยากาศรอบรถเริ่มเงียบลงเล็กน้อยเมื่อทุกคนสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของเส้นทาง GPS ก็ยังคงทำหน้าที่บอกทางสารถีอย่างคุณแฟ้มว่าอีก30เมตรข้างหน้าให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอย เมื่อคุณแฟ้มขับรถไปถึงจุดที่ GPS ระบุ แล้วกำลังจะหักเลี้ยวซ้ายไปตามที่มันบอกจู่ๆรถบรรทุกขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นจากทางเลนตรงข้ามแล้วมันก็เลี้ยวตัดหน้ารถของพวกเขาอย่างกระทันหันเพื่อมุ่งหน้าเข้าไปในซอยทางซ้ายมือของพวกเขาแล้วทันใดนั้นเสียงเบรกก็ดังกังวานเข้ามาในห้องโดยสารพร้อมกับพฤติกรรมของคนภายในห้องโดยสารที่นิ่งเงียบไปชั่วขณะ โชคยังดีที่คุณแฟ้มหยุดรถได้ทันก่อนที่จะชน รถของพวกเขาหยุดลงที่กลางถนนขณะที่รถบรรทุกคันนั้นก็หักเลี้ยวเข้าไปในซอยอย่างไม่ใยดี ในจังหวะนั้นคุณกุ๊กที่นั่งอยู่เบาะหน้าก็ได้แต่มองตามเข้าไปในซอยที่รถบรรทุกเลี้ยวเข้าไปนะครับ และสิ่งที่เธอเห็นก็ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น เมื่อภายในซอยมันเป็นพื้นที่คล้ายกับหลุมฝังศพของชาวจีนที่เรียงรายกันอยู่อย่างเป็นระเบียบเธอจึงหันไปบอกแฟมด้วยน้ำเสียงที่ตื่นตระหนกว่ามึงไม่ต้องเลี้ยวเข้าไปแล้วขับไปทางอื่นเถอะกูว่า GPS มันน่าจะพาหลงทางว่ะ ในตอนนั้นเพื่อนๆในรถก็มองหน้ากันด้วยความไม่แน่ใจนะครับส่วนคุณชามที่นั่งอยู่เบาะหลังก็พูดขึ้นมาว่าใช่ขับต่อไปบนถนนเถอะรถบรรทุกนั่นคงจะเลี้ยวเข้ามาทำธุระของเขาคุณแฟมที่ได้ยินอย่างนั้นก็พยักหน้ารับแล้วหันพวงมาลัยกลับไปยังทางเดิม พร้อมกับความเงียบที่แทรกเข้ามาแทนที่ภายในรถเพราะอยู่ดีๆทุกคนก็เงียบปากไปพร้อมกันอย่างไม่ได้นัดหมาย หลังจากคุณแฟ้มขับตรงเข้าไปตามทางเรื่อยๆคุณกุ๊กก็สังเกตเห็นว่าถนนเส้นนี้เป็นทางซีเมนต์ที่ตัดลัดเลาะไปตามไหล่เขาบรรยากาศรอบข้างเงียบสงัดไร้ผู้คน ไม่มีแสงไฟใดๆนอกจากแสงไฟหน้ารถ ที่คอยส่องนำทางและทำให้รู้สึกอุ่นใจได้นิดหน่อยจนกระทั่งเธอจำได้ว่ารถของแฟ้มวนกลับมาพบสี่แยกแห่งหนึ่งซึ่งดูเหมือนกับว่าพวกเขาจะเคยขับผ่านมันไปแล้ว คุณกุ๊กบอกว่าสี่แยกแห่งนี้พื้นที่โดยรอบจะเป็นพื้นที่โล่งถัดออกไปจะมีภูเขารายล้อมและไร้บ้านเรือน และไม่ว่าคุณแฟ้มจะขับรถตามทางตรงไปข้างหน้าเท่าไหร่แต่สุดท้ายรถของพวกเขาก็ยังวนกลับมาที่สี่แยกจุดเดิมจนกระทั่งคุณทามเหลือบไปเห็นว่าทางซ้ายมือของแยกมีรถจักรยานยนต์สีแดงคันหนึ่งจอดอยู่ และถัดจากรถจักรยานยนต์คันนั้นก็จะมีผู้ชายที่คาดว่าน่าจะเป็นชายวัยกลางคนยืนทำท่าเหมือนกำลังพูดคุยโทรศัพท์ซึ่งชายคนนั้นก็เปรียบเสมือนจุดสังเกตนะครับที่ทำให้พวกเขารู้ตัวว่าตัวเองวนกลับมาอยู่ที่จุดเดิมอีกแล้ว เมื่อรถของแฟ้มวนกลับมาที่แยกนี้อีกครั้งแฟ้มที่เริ่มรู้สึกหงุดหงิดกับความผิดปกติของเส้นทางก็พูดขึ้นมาลอยๆว่าชายคนนั้นมายืนทำหาอะไรมืดๆทำไมไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องแต่ยังไม่ทันที่คุณแฟ้มจะได้พูดต่อชายวัยกลางคนที่ยืนคุยโทรศัพท์อยู่ก็หันควับแล้วจ้องมองมาที่รถของพวกเขาทันทีจนทุกคนภายในรถต่างก็ประหลาดใจกับสิ่งที่เห็น วินาทีนั้นคุณแฟมก็ตัดสินใจขับรถต่อไปตามทางนะครับแต่คุณกุ๊กที่เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติก็เอาแต่มองสำรวจรอบตัวด้วยความหวาดระแวงจนกระทั่งเธอเหลือบไปมองที่กระจกฝั่งคนขับ เธอกลับเห็นชายวัยกลางคนคนเดิมกำลังเกาะอยู่ที่ท้ายรถของพวกเขาพร้อมกับชะโงกหน้าขึ้นมามองมือทั้งสองข้างยึดแน่นที่ขอบกระบะ ในท่วงท่าที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยสักนิด ส่วนใบหน้าของชายคนนั้นที่เธอเห็นกลับมีลักษณะเหมือนกับกลุ่มหมอกสีดำๆที่ลอยวนไปมาอยู่บริเวณใบหน้าจนทำให้ไม่สามารถมองเห็นดวงตาปากและจมูกเหมือนกับมนุษย์ทั่วไป ภาพที่เห็นเมื่อครู่ทำให้คุณกุ๊กหลุดกรีดออกมาสุดเสียงก่อนที่แฟ้มจะหันมาถามว่ามึงเป็นอะไรของมึงวะแต่ตอนนั้นเธอก็ไม่กล้าพูดอะไรออกไปนะครับ ได้แต่มองไปที่กระจกอีกครั้งแล้วก็พบว่าท้ายรถไม่มีร่างของชายคนนั้นอยู่อีกแล้วแต่ยังไม่ทันที่เธอจะตั้งสติได้ชายคนเดิมก็ปรากฏตัวขึ้นมาโดยคราวนี้มันโผล่มาอยู่ที่หน้าต่างฝั่งคนขับ ทางคุณแชมป์ที่นั่งอยู่เบาะหลังและสังเกตเห็นอาการผิดปกติของกุ๊ก จึงแนะนำให้เธอหลับตาแล้วก้มหน้าเอาไว้ก่อนเพื่อหลีกเลี่ยงการมองเห็นภาพอะไรหลอนๆระหว่างทางขณะเดียวกันทามมันก็รีบถอดตะกรุดที่คล้องอยู่บนคอตัวเองมายื่นให้กับกุ๊ก พร้อมกับบอกให้เธอถือมันเอาไว้แน่นๆซึ่งตอนนั้นคุณกุ๊กก็ได้มาทราบในภายหลังนะครับว่าทั้งสองคนไม่ได้เห็นภาพอันน่าสยดสยองเหมือนกันกับเธอ รถของแฟ้มยังคงมุ่งหน้าไปตามเส้นทางที่ไม่รู้จักท่ามกลางความมืดและเงียบสงัดตลอดทั้งเส้นทางจนผ่านไปได้สักพักแสงไฟของถนนใหญ่ก็ปรากฏขึ้นมาเบื้องหน้าราวกับเป็นสัญญาณบอกว่าพวกเขาสามารถหลุดพ้นจากเส้นทางที่วกวนและน่าสะพรึงกลัวนี้ไปได้แล้วซึ่งหลังจากที่รถสามารถเคลื่อนตัวเข้าสู่ถนนใหญ่บรรยากาศอันแสนอึดอัดภายในรถก็เบาบางลง คุณแฟ้มจึงบอกให้คุณกุ๊กลืมตาได้แล้วทันทีที่เธอลืมตาขึ้นมาคุณกุ๊กก็รีบขอให้แฟ้มแวะปั๊มน้ำมันที่อยู่แถบนั้นในทันที พอถึงปั๊มน้ำมันแล้วรถจอดนิ่งสนิททุกคนก็ลงมาพักผ่อนแล้วเริ่มพูดคุยถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ฝั่งคุณกุ๊กที่อัดอั้นกับภาพที่ตัวเองเจอก็เริ่มเล่าให้เพื่อนๆฟังพร้อมกันโดยเธอได้บรรยายถึงชายวัยกลางคนที่เกาะอยู่ท้ายรถซึ่งทุกคนก็ฟังอย่างตั้งใจและตกใจกับสิ่งที่กุ๊กเผชิญเพราะตอนนั้นไม่มีใครภายในรถเห็นภาพแบบที่เธอว่าเลยสักคน หลังจากฟังเรื่องราวของคุณกุ๊กจบแชมป์ก็พูดเสริมเรื่องเล่าที่เคยได้ยินจากคุณเคนเกี่ยวกับพี่นัท โดยแชมป์เล่าว่าพี่นัทเนี่ยเขาเคยพบเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันในอำเภอนี้ ซึ่งจากเหตุการณ์ที่ได้ยินมาก็คล้ายกับว่าตอนนั้นพี่นัทจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านเส้นทางนี้เพียงคนเดียวแล้วก็เห็นชายวัยกลางคนผ่านกระจกมองหลัง กำลังนั่งซ้อนท้ายรถที่พี่แกกำลังขับอยู่ นั่นจึงทำให้พี่นัทตกใจจนเสียหลักล้มรถลื่นถลายไปกับพื้นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและต้องใช้เวลารักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนานกว่าจะกลับมาเป็นปกติ เมื่อพักล้างหน้าล้างตากันเรียบร้อยทั้งหมดก็ตัดสินใจออกเดินทางกันต่อจนกระทั่งในที่สุดคุณแฟมก็พาเพื่อนๆมาถึงวัดที่ตั้งศพของพี่นัทได้อย่างปลอดภัย พอมาถึงคุณเคนก็รีบออกมาต้อนรับก่อนที่จะพาไปยังโรงทานเพื่อรับประทานอาหารเย็นและในระหว่างที่นั่งทานอาหารอยู่บนโต๊ะกับผู้ใหญ่คนอื่นๆคุณแฟมก็ถือโอกาสเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างทางให้คุณเคนฟังอีกครั้ง เมื่อแฟมเล่าเรื่องทั้งหมดจบผู้ใหญ่คนหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นญาติใกล้ชิดกับพี่นัทก็เงียบไปสักพักเหมือนกำลังนึกอะไรบางอย่างก่อนที่จะพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่าสิ่งที่พวกเขาได้ไปเผชิญมาระหว่างทางอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาตั้งใจมาทำบุญมันเลยไปดึงดูดพวกสัมภเวสีหรือวิญญาณให้เข้ามาใกล้ คุณไทม์จึงพูดขึ้นมาด้วยความโมโห ว่าถ้าหากวิญญาณพวกนั้นจะมาหลอกกันแบบนี้พวกเขาจะไม่ยอมอุทิศส่วนบุญใดๆให้เลยสักอย่าง ซึ่งคุณกุ๊กก็เห็นด้วยกับคำพูดของไทม์นะครับ หลังจากรับประทานอาหารและทำบุญใส่ซองเสร็จสิ้นพวกคุณกุ๊กก็ใช้เวลานั่งพูดคุยปลอบใจคุณเคนจนเกือบจะเที่ยงคืนและเมื่อแขกในงานเริ่มทยอยกลับกันหมดคุณเคนก็เข้าไปพูดคุยกับญาติๆของพี่นัทว่าเขาจะขอตัวกลับพร้อมกับพวกคุณกุ๊กในคืนนี้เนื่องจากตัวคุณเคนติดปัญหาเรื่องงานซึ่งญาติๆของพี่นัทก็เข้าใจและไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ ระหว่างเดินทางกลับเส้นทางที่พวกคุณกุ๊กสัญจรผ่านก็ดูราบรื่นดีไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นแต่อย่างใด จนกระทั่งขับมาถึงที่บ้านของไทม์คุณแฟมก็จอดรถส่งเพื่อนให้ลงไปก่อนส่วนคุณกุ๊กและเพื่อนๆที่เหลือก็ตกลงกันว่าจะไปค้างคืนที่ห้องพักของคุณเคนและแม้ว่ากุ๊กจะเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวในกลุ่มแต่เธอก็รู้สึกสบายใจที่จะค้างคืนกับเพื่อนๆเพราะคนอื่นๆในกลุ่มนอกจากไทม์แล้วต่างก็เป็นเก้งที่เธอไว้ใจและสนิทสนมกันเป็นอย่างดี เมื่อทั้งหมดเดินทางมาถึงที่พักของเคนทุกคนก็สลับสับเปลี่ยนกันไปล้างหน้าล้างตาและเตรียมตัวพักผ่อนหลังจากเหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งวันแต่แล้วปัญหาเล็กๆมันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อแอร์ภายในห้องมันไม่ยอมเย็นสักที คุณแชมป์ที่มีรูปร่างอ้วนและขี้ร้อนที่สุดในกลุ่ม จึงลุกไปเปิดหน้าต่างภายในห้องแล้วบอกทุกคนอย่างติดตลกว่างั้นคืนนี้กูขอเปิดหน้าต่างนอนแล้วกันนะ ซึ่งเพื่อนๆแต่ละคนก็เห็นด้วยนะครับเพราะพวกเขาคิดว่าการเปิดหน้าต่างและพัดลมนอนน่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับคืนนี้ ด้วยความเคยชินคุณกุ๊กก็โทรหาแฟนของเธอแล้วค้างสายไว้ตอนนอนเหมือนกับทุกคืนแต่ก่อนที่จะหลับคุณกุ๊กกับแฟนก็มีปากเสียงกันเล็กน้อยเรื่องที่เธอมาค้างคืนที่บ้านพักของเพื่อนและกว่าที่จะพูดคุยกันรู้เรื่องก็ล่วงเข้าสู่ตี 3พอดีโดยที่ในคืนนั้นคุณกุ๊กที่นอนอยู่บนโซฟากลางห้องก็ได้แต่พลิกตัวไปมาเพราะรู้สึกนอนไม่หลับแต่ขณะที่เธอนอนตะแคงอยู่ท่ามกลางความมืดและมีเพียงแสงสลัวจากไฟระเบียงส่องเข้ามาจู่ๆคุณกุ๊กก็เริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ใต้ผ้าห่มของเธอ แล้วสิ่งนั้นมันก็เริ่มมุดขึ้นมาอย่างช้าๆจากบริเวณข้างลำตัวของเธอ ก่อนที่จะค่อยๆเลื่อนขึ้นมาจนเกือบจะถึงระดับสายตา ในตอนนั้นคุณกุ๊กที่กำลังหลับตาก็รวบรวมความกล้าเปิดเปลือกตาขึ้นมานะครับ แล้วภาพที่ปรากฏต่อสายตาของเธอก็คือ เงาดำๆรูปร่างคล้ายกับผู้ชายคนหนึ่ง และแม้ว่าจะไม่ได้สนิทกันมากแต่เงานั่นก็คุ้นตาพอที่จะให้คุณกุ๊กจำได้ว่ามันคือร่างของพี่นัท ที่มุดขึ้นมาจากผ้าห่มข้างตัวก่อนที่จะมานอนตะแคงข้างแล้วส่งยิ้มให้เธออยู่ในความมืด ความกลัวพุ่งทะลักออกมาจนคุณกุ๊กพูดไม่ออกและทุกอย่างก็หายวับไปในพริบตาเมื่อคุณเคนลุกขึ้นมาเปิดไฟภายในห้อง ก่อนที่กุ๊กจะลุกขึ้นมาโวยวายว่าพี่นัทมาหลอกกูอะแกมาหลอกกูจริงๆซึ่งเสียงของกุ๊กก็ส่งผลให้แฟมและแชมป์ที่นอนอยู่สะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วด้วยความกลัวคุณกุ๊กจึงลงไปนอนอัดกับเพื่อนอีก3คนที่พื้นก่อนที่คืนนั้นจะผ่านพ้นไป จนกระทั่งในคืนต่อมาหลังจากที่แยกย้ายกับเพื่อนๆแล้วกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ เรื่องที่ทะเลาะกันกับแฟนก่อนหน้านั้นมันก็ยังไม่จบนะครับ และคุณกุ๊กก็ยังต้องเคลียร์กับแฟนต่อจนถึงกลางดึก คุณกุ๊กจำได้แม่นว่าวันนั้นเป็นคืนวันพระ หลังจากเคลียร์ปัญหาจุกจิกกันจบ แฟนของเธอก็โทรค้างสายไว้ตามปกติ ก่อนที่จะหลับไปก่อนเหมือนดังเช่นทุกคืน แต่ฝั่งของคุณกุ๊กกลับนอนไม่หลับจนกระทั่งตี 3ในจังหวะที่เธอกำลังจะเคลิ้มหลับไป จู่ๆมันก็มีบางสิ่งบางอย่างผลักเธอจนตกเตียง พอกวาดสายตามองไปรอบๆ ก็เห็นเข้ากับเงาของผู้ชายที่ดูไม่คุ้นตานั่งอยู่ในห้อง ซึ่งคุณกุ๊กก็เดาว่าชายคนนั้นน่าจะเป็นวิญญาณของพี่นัท ที่กำลังนั่งพิงฝาแล้วชันเข่าขึ้นมาข้างหนึ่ง แต่พอคุณกุ๊กพยายามจะพูดออกมา เธอกลับพบว่าตัวเธอเองไม่สามารถเปล่งเสียงได้เลย นอกจากนี้เธอยังไม่สามารถขยับตัวได้อีกด้วย จนกระทั่งคุณกุ๊กมารู้สึกตัวอีกที ก็ตอนที่ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกในมือถือมันดังขึ้น คุณกุ๊กตัดสินใจนำเรื่องราวแปลกๆไปเล่าให้เพื่อนในกลุ่มฟัง แล้วเธอก็ได้ทราบจากคุณไทม์ว่าเขาก็ได้พบเจอเหตุการณ์แปลกๆในคืนที่กลับมาจากงานศพเช่นกัน โดยไทม์เล่าให้ฟังว่าเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วเห็นเงาดำๆเดินเข้ามาหาที่ปลายเท้า ก่อนที่จะมีเสียงผู้ชายพูดขึ้นมาสั้นๆว่า ฝากด้วยนะ ซึ่งในตอนนั้นเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าสิ่งที่เห็นนั้นจะเป็นความจริงหรือความฝัน จนกระทั่งเขาได้ฟังเรื่องราวที่กุ๊กนำมาเล่า เขาก็คิดว่าคงจะเป็นพี่นัทที่มาฝากคุณเคนเอาไว้กับเขา เพราะไทม์เป็นคนที่สนิทกับคุณเคนมากที่สุดในกลุ่ม แต่สิ่งที่แปลกใจไปมากกว่านั้นก็คือ คุณเคนซึ่งเป็นแฟนของพี่นัทกลับไม่มีโอกาสได้พบเจอวิญญาณของพี่แกเลยสักครั้ง แม้ว่าเคนปรารถนาที่จะพบเจอมากน้อยเพียงใดก็ตาม ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวที่คุณกุ๊กส่งเข้ามาจบ ส่วนตัวผมเองก็มองว่าบางครั้ง ความสูญเสียอาจมาพร้อมกับความเศร้าและความกลัว แต่สิ่งสำคัญที่คนเราจะต้องเรียนรู้ นั่นก็คือการยอมรับความจริงและปล่อยวาง เพราะไม่ว่าความผูกพันจะลึกซึ้งเพียงใด การยึดติดกับสิ่งที่จากไป มันอาจจะกลายเป็นพันธนาการที่กักขัง ทั้งตัวของเราและวิญญาณของคนที่เรารัก นอกจากนี้การระลึกถึงความดีงามที่เคยมีร่วมกัน ยังสามารถใช้เป็นแรงบันดาลใจในการก้าวต่อไป ดังนั้นในวันที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราก็ควรแสดงความรักและความใส่ใจต่อคนที่ยังอยู่กับเรา ก่อนที่ทุกอย่างจะกลายเป็นเพียงความทรงจำที่มันไม่สามารถย้อนคืนกลับมาได้อีก ก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ